ของเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะวันนี้ก็ผ่านเข้ามาแล้วครึ่งเดือนนะของเดือนสิงหานี้ นะ วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้า จากหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์ นะ อริยสัจจากพระโอษฐ์ในเรื่องนี้ได้กล่าวพูดถึงที่ไม่มีโศกไม่ ไม่มีแก่ไม่มีตาย ไว้ส่วนมากที่เราได้ศึกษามาก็ว่าที่ใดก็ตาม <coughs> ไม่ว่ามนุษย์เทวดา นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยเป็นที่มีแก่มีเจ็บมีตาย แต่ที่แห่งหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้เหมือนกันว่าที่นั้น ไม่มีเกิดไม่มีแก่ไม่มีตายไม่มีโศกไม่มีทุลี ในที่นั้นนั้นวันนี้เราจะไปศึกษากันว่าทำไมที่นั้น เป็นสิ่งที่ดีเลิศเป็นสิ่งที่ ทำให้เรานั้นไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องโศก ทำไมเราไม่ไปกัน <laughs> ที่ที่นั้นจากหนังสือปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์ นี้กล่าวไว้หลายตอนซึ่งก็จะยกมาตอนหนึ่ง ที่พระองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าไม่มีราคะไม่มีนันทิไม่มีตัณหาไม่มีผัสสาหาร ไปเอาตรงอาหารนะ อาหารก็คือพูดถึง <coughs> คำข้าวบ้างนะผัสสาหารบ้างมโนสัญญเจตนาหารบ้างไปจนถึงวิญญาณหารบ้างอย่างเงี้ย ในตัวนี้เรามาศึกษาในประเด็นที่พระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยถ้าไม่มีราคะนันทิตัณหาไม่มีผัสสะ ผัสสะมาจากไหนมาจากทางตาทางหูจมูกลิ้นกายและก็ใจ ถ้าหกอย่างนี้มีอยู่ผัสสะก็จะมีนะ อันนี้เราจะมาศึกษากันพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เมื่อไม่มี ราคะไม่มีนันทิไม่มีตัณหาไม่มีผัสสะหาร แล้วสายวิญญาณก็ เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ ในผัสสาหารนั้นวิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้ เจริญงอกงามไม่ได้ ในที่ใดการหยั่งลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีในที่นั้น การหยั่งลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีในที่ใดการเจริญ แห่งสังขารทั้งหลายย่อมไม่มีในที่นั้นการเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใด การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้นการบังเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใด ชาติชรามรณะ ต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้น ชาติชรามรณะไม่มีในที่ใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่มีโศก ไม่มีธุลีไม่มีความคับแค้นนะ อันนี้ พูดไว้ยาวมากนะ ที่ไม่มีโศกไม่มีความคับแค้นไม่มีความแก่ความตาย ที่นั้นนั้นก็ต้อง <coughs> ไม่มีราคะ ราคะซึ่งแปลว่าความกำหนัดยินดี ยินดีในไหนในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะคือการสัมผัส ถ้ามันไม่มีเสียแล้วเนี่ยมันจะไม่มี โศกไม่มีทุลีไม่มีความแก่ความเจ็บความตายแต่ที่นั้นมันมีอยู่ ที่ที่นั้นที่พระองค์ทรงเรียกว่าเป็นอสังขตธรรมเป็นที่ที่ ไม่มีการปรุงแต่งไม่มียาวไม่มีสั้น ไม่มีว่างามหรือไม่งามไม่มีบอกว่า กว้างหรือเล็กนะในที่นั้นที่พระองค์ทรงเรียกว่าอสังขตธรรมเป็นธรรมที่ไม่มีการปรุงแต่ง แต่ถ้าหากว่ายังมีราคะยังมีนันทิยังมีตัณหายังมีผัสสะอยู่เนี่ย มันก็มีทุกข์มีโศกมีความคับแค้นมีทุลีอย่างเงี้ย อันในที่ที่ไม่มีตัวนี้ก็คือต้องไม่มีราคะนันทิตัณหาและอุปทาน ที่จะให้เกิดเป็นภพเป็นชาติต่อไปนั่นเอง เมื่อมันไม่มีภพเนี่ยมันก็เป็นปฏิจจสมุปบาทสายดับนะ เมื่อภพไม่มีชาติก็ไม่มีนะ แก่ตายก็จะไม่มีหรือเราย้อนไปข้างหลังหน่อยถ้าภพไม่มีอุปทานก็ไม่มีตัณหาก็ไม่มี ราคะก็ไม่มีผัสสะก็ไม่มีนามรูปก็ไม่มีวิญญาณก็ไม่มีสังขารก็ไม่มีอวิชชาก็จะไม่มีด้วยใช่ไหมฮะ แต่มันย้อนไปเป็นปฏิจจสมุปบาท เมื่อเราไม่เข้าใจในลักษณะอย่างนี้เราก็ จะไปเที่ยวแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐ มันจะเข้าหลักเกณฑ์ที่พระเจ้าว่า มนุษย์ทั้งหลายนั้นแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐ ไปหาทุกข์ทับถมตนเอง อะไรที่สิ่งที่ไม่ประเสริฐเช่นพระองค์ทรงตรัสว่าการแสวงหา ลาภสักการะทรัพย์สินเงินทองบุตรภรรยาข้าทาสบริวารชื่อเสียงกิตติยศ ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ประเสริฐ เพราะทำไมเมื่อได้สิ่งเหล่านี้มามันก็ทุกข์ใช่ไหมได้ยศมาก็ทุกข์เพราะยศได้บุตรภรรยามาได้สามีมาได้ทรัพย์สินสมบัติมาได้รถได้อะไรมามันมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ มันเต็มไปด้วยความโศกเต็มไปด้วยความ คับแค้น เนี่ยมันเป็นธุลีเนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่ามันเป็นธุลีมันเป็นความคับแค้น โยมก็สังเกตดูเอาคนบางคนมีเงินทองอยู่ในบัญชีธนาคาร อยู่ๆก็มีมิจฉาชีพหลอกให้เรา กดไปเข้าลิงก์นั่นลิงก์นี่แล้วในที่สุดก็ มาเอาเงินของเราที่ฝากไว้ในระบบธนาคารหายไป โยมคิดว่าเขาจะสบายใจหรือว่าจะทุกข์ใจล่ะ ทุกคนก็โอ้ยทุกข์ใจอุตส่าห์สะสมเงินมา เกือบค่อนชีวิตหวังว่าจะอยู่ได้ใช้เงินนั้นเนี่ยอยู่ๆเงินนั้นก็อันตรธานหายไปในอึดใจเดียวอย่างเงี้ย ถามว่าเป็นทุกข์ไหมไม่มีหรอกใครหัวเราะโอ้ดีดีดีก็เอาเงินไปหมดแล้วเราไม่มีอะไรเราจะได้อยู่อย่างไม่มีทุกข์ไม่เป็นแบบอย่างนั้นไม่ได้อย่างเงี้ย แต่เมื่อมันมีมันก็เป็นทุกข์นะนะแต่ถ้ามันไม่มี มันก็ไม่มีทุกข์ แต่ในความหมายไม่มีมันก็ต้องดำรงชีพอยู่ ในทางปัจจัยแห่งปัจจุบันเนี่ยพออยู่ได้อย่างเงี้ย ไม่ได้หมายความว่าไม่มีแล้วก็อดอยากขัดสนอันนั้นก็ลำบาก แต่รวมความแล้วก็พระองค์ทรงตรัสว่ามนุษย์ทั้งหลาย ที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะก็แสวงหาสิ่งที่เป็นทุกข์ให้กับตัวเองนั่นเอง พระองค์ทรงตรัสว่าแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐก็เหมือนญาติโยมอยู่คนเดียวเอาเป็นหนุ่มเป็นสาว จะไปนู่นไปนี่จะไปไหนจะทำอะไรจะกินจะนอนมันก็สะดวกสบาย จะผายลมหรือจะนอน เปลือยกายหรืออะไรก็สบายแต่พอมาอยู่สองคนแล้วมันทำอย่างนั้นไม่ได้ จะผายลมก็ต้องระมัดระวังจะเลอจะอ้วกจะอะไรก็ต้องระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันแต่เราไม่เห็นทุกข์ตัวนั้นเราไปแสวงหาแล้วมันก็ มีทุกข์ทุกข์ซ้ำซ้อนทุกข์ทับถม เราทุกข์เพราะขันธ์ห้าเราก็พอแล้วก็ยังไปทุกข์กับขันธ์ห้าที่มาอยู่กับเราอีกเพราะเขาต้องแก่ต้องเจ็บต้องป่วย ต้องเป็นไปอย่างอื่นอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นเมื่อถึงขนาดเขาต้องล้มหายตายจากแล้วเป็นทุกข์คิดถึงอีกอย่างเงี้ย แต่คิดถึงคนตายไม่นานหรอก แต่คิดคิดถึงคนเป็นเนี่ยนานกว่า คิดถึงคนตายก็เดี๋ยวสักระยะก็จางไปไม่เกินปีสองปีก็ลืมไป แต่คิดถึงคนเป็นถ้ายังไม่ตายอยู่เนี่ยคิดถึงนาน ในสิ่งเหล่านี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่ามันเป็นราคะความยินดีนันทิ ความเพลินตัณหาความอยากและอุปทานคือความยึดอย่างเงี้ย แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราวางความคิด ความรักความเพลินความอยากนั้นออกไปทุกข์ก็ไม่มี อ้าวก็ทุกคนมีกรรมเป็นของของตนมันก็จะไปทำอะไรกันได้ เมื่อเรามีชีวิตคู่อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ต้องแยกทางกันเดินมันก็จบแค่นั้นไม่ได้ไปคิดถึงอะไร ไม่ว่าจะเป็นดีหรือไม่ดีที่ผ่านมามันก็เหมือนความฝันจบแล้วก็จบไปอย่างเงี้ยก็ มันก็ไม่ทุกข์นะแต่ถ้ามันไปทุกข์ผูกพันอยู่แล้วมีบุตรอย่างเงี้ย มันจะแยกกันไปแล้วเอาก็ยังมีลูกเป็นสักขีพยานแห่งความ รักความยึดถืออย่างเงี้ย มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่นั่นแหละนะ ทุกข์เพราะบุตรอย่างเงี้ยที่พระเจ้าเนี่ยมีอะไรไม่ทุกข์มันไม่มี มนุษย์ทั้งหลายมองไม่เห็นโทษของการที่มีอัสสาทะคือรสอร่อยของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เมื่อเรามองไม่เห็นโทษเราก็เลยสยบโมเมากับสิ่งนี้ เมื่อสยบโมเมากับสิ่งนี้เมื่อสิ่งนี้ที่เราเรียกว่าเป็นของเรา มีการเปลี่ยนแปลงมีการแตกสลายไปเราก็จึงเป็นทุกข์ ช่วงที่โยมชอบทำบุญแล้วก็ทำบุญได้สนิทใจโดยไม่ตะขิดตะขวางเลยก็คือ เช่นถ้ามีครอบครัวของเราเกิดสูญเสียชีวิตไป จะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นบุตรเป็นสามีเป็นภรรยาก็อยากจะทำบุญมีเงินเท่าไหร่ก็ขุดมาหมดเลยเอามาทำบุญ <laughs> เอาทำบุญไปให้คนตายอย่างเงี้ย แต่คนตายเขาก็ตายไปแล้วแต่ว่า ทำบุญที่มากที่สุดก็คือไปเลี้ยงคนเป็นนะ เวลามีงานบุญงานศพที่ไหนคนก็จะไปรุมกันอยู่ที่นั่นทั้งหมู่บ้าน คนตายหนึ่งคนก็ได้กินทั้งหมู่บ้านอย่างเงี้ย <laughs> ไปจนถึงพระสงฆ์พระเจ้าด้วยก็พลอยได้อิ่มไปด้วย ตั้งศพไว้ห้าวันก็อิ่มห้าวันอะไรอย่างเนี้ย อันเนี้ยถามว่าคนตายหนึ่งคนก็เลี้ยงคนเป็นไปทั้งบ้านอย่างเงี้ย จนเป็นค่านิยมแล้วว่าคนตายเลี้ยงคนเป็นนะไม่ใช่คนเป็นเลี้ยงคนตายเพราะว่า คนตายแล้วไม่เอาอะไรสักอย่างเลย ข้าวปลาอาหารที่ไปวางไว้ข้างโลงศพก็ ห้าวันก็เหมือนเดิมนะเขาภาษาอีสานจึงเรียกว่าหงายพาข้าว ก็คือหงายสำรับข้าวเนี่ยนะหงายให้เห็น มันไม่ไม่รวมกันเลยนะข้าวก็อยู่กับข้าวน้ำก็อยู่กับน้ำกับก็อยู่กับกับมันไม่รวมกันนะ แต่การที่มันจะรวมกันมันต้องมีธาตุขันธ์ทั้งสี่ของร่างกายนี้ กินอาหารที่อยู่ในถาดในสำรับข้าวนี้อันนี้แหละมันถึงจะไปรวมเป็นธาตุขันธ์ แต่เมื่อตายแล้วมันแยกกันแล้วมันก็เหมือน สำรับข้าวที่วางให้คนตายมันก็แยกกันอยู่อย่างนั้นแหละ นะพระเจ้าทรงตรัสว่านี่แหละมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเรา อันนี้ภาคอีสานก็เลยว่าเวนตานหงายเวนทานหงายพระเข้าเวลาเอาข้าวไป ให้คนตายก็ต้องนั่งเฝ้าถ้าไม่นั่งเฝ้าเดี๋ยวหมาก็มากินแมลงมันก็มากินอะไรเงี้ย คนตายไม่กินหรอกให้กี่อย่างกี่อย่างก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ย อันเวลาคนที่ตายไปแล้วก็เรียกคนหมดบุญคนที่อยู่นี่ก็เรียกเป็นคนมีบุญนะ งั้นการที่เราจะทำบุญเราก็ต้องศึกษาว่าอะไรเป็นบุญอะไรที่ไม่เป็นบุญอย่างเงี้ย งานศพก็เป็นโอกาสได้แจกทานนะก็ว่ากันไป ตามเชื่อถือกันหรือทำแบบเรียบง่ายก็ได้ไม่เห็นมีอะไรยาก เวลาเสียชีวิตแล้วก็เอาศพไปตั้งไว้ที่วัดนะเสร็จแล้วก็ จะตั้งสวด อภิธรรมเพื่อย้อนระลึกถึงกุศลธรรมาหรืออกุศลธรรมาหรือไม่ได้ทำอะไรก็ว่ากันไป ได้เป็นโอกาสได้เปิดธรรมได้เป็นโอกาสได้ฟังธรรมอย่างนี้ก็ว่ากันไปอย่างเงี้ย แต่ว่าทางภาคอีสานอย่างนิยมตั้งที่บ้านของตนเอง ค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองก็จะมีมากขึ้น ต่อร่างต่อศพก็น่าจะประมาณถึง เจ็ดหมื่นถึงแสนบาทนะ นะอันนี้ก็ไม่ใช่ง่ายเลยที่จะหาเงินระดับหมื่นระดับแสนในปัจจุบันนะ แต่ชาวบ้านก็รวมตัวช่วยกันอยู่ในระดับหนึ่งอย่างเงี้ย แต่เห็นง่ายๆก็คือเป็นโอกาสได้แจกทาน เพราะมีคนตายเป็นที่ตั้งเห็นว่าคนตายแต่ก่อนมีบ้านมีเรือนมีอันนู่นอันนี่ แต่ตายแล้วก็ก็ทิ้งไว้ให้กับลูกหลาน ไม่ได้เอาอะไรไปสักอย่างเลยอย่างเงี้ย อันนี้แหละเมื่อเราเห็นโทษของการเกิดเห็นโทษของการมีแล้วพระองค์ทรงตรัสว่า เราจะละความพอใจในสิ่งที่มันมี การวางความพอใจละความพอใจในสิ่งที่มันมีนี่แหละ มันไม่มีราคะไม่มีนันทิไม่มีตัณหาแล้วก็ไม่มีผัสสะไม่มี มโนสัญญเจตนาไม่มีวิญญาณ มันจะไม่มีที่เกาะฝังของสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีที่เกิดอะเมื่อมันไม่มีที่เกิดไอ้นั่นแหละที่ไม่มีโศกไม่มีทุกข์ไม่มีทุลี ไม่มีความคับแค้นและที่เรียกว่าเป็นที่ที่ไม่ตาย ภาษาพระพุทธเจ้าใช้คำว่าอมตะธรรมคือธรรมที่ไม่ตายมันมีของมันมีอยู่ ธรรมที่มันมีเหตุให้ตายมันมีอยู่ธรรมที่เป็นเหตุไม่ตายมันมีอยู่ทรงเรียกว่าสังคตธรรมกับอสังคตธรรม สังคตธรรมธรรมที่อันปัจจัยปรุงแต่งมีดินน้ำไฟลม ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่นะอสังคตธรรมธรรมที่ไม่มีการปรุงแต่ง นะมันก็มีอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งใดถ้ามันมีมันก็จะไม่มีมันเป็นของคู่กันเหมือนเรามีลาภ การเสื่อมลาภจะมีมียศการเสื่อมยศจะมีมี นินทาสรรเสริญก็จะมีนะมีสุขมีทุกข์มันก็จะมีมันก็เป็นของคู่กันนะเมื่อไรก็ตามถ้า มันมีทุกข์มันก็จะไม่มีทุกข์ได้เหมือนกัน มันเป็นทางสองทางที่พระองค์ทรงตรัสว่ามันมีแนวทางออกจากสิ่งที่ โศกสิ่งที่ทุกข์สิ่งที่เต็มไปด้วย ความคับแค้นได้ สิ่งสิ่งนั้นคือการที่จะต้องละ ความยึดถือปล่อยวางความรักความพอใจในสิ่งนั้นๆสิ่งนั้นๆก็คือมีตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง ใครจะรักพอใจตาหูจมูกลิ้นกายใจของใครของเราหรือของคนอื่นก็ตาม ในที่สุดตาหูจมูกลิ้นกายใจก็แก่เฒ่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างนั้น เหมือนคนแก่ใบหน้าแต่ก่อนสดสวยงดงามพอแก่แล้วหนังเหี่ยวหนังย่นตาผ้าตามัว ผมก็งอก หนังก็เหี่ยวฟันก็หลุด กายเวลาจะเดินไปก็งอไปข้างหน้าตัวสั่นเทิม อันเนี้ยมันเป็นความคล่ำคล้าของความเป็นคนแก่ โยมไปให้พรคนแก่คนแก่ไม่อยากได้ เอาไปเถอะลูกเอ้ยยายได้มาเยอะแล้วพอแล้ว <laughs> สมมติว่าไปให้พรคนที่มีอายุหนึ่งร้อยปียายก็บอกพอแล้วร้อยปีของยายนี้นะ แต่คนหนุ่มๆเด็กรุ่นใหม่นี่อยากได้อยากได้อายุ อยากได้มากๆแต่การได้อายุไม่เหมือนได้เงินทองเนี่ย เงินทองมามากก็อาจจะสร้างบ้านสร้างอะไรได้เยอะแต่ว่าการได้อายุยิ่งได้มากก็ยิ่งไปไหนไม่ได้ แก่ข้ามค่านะ ก็เห็นเหมือนกันโยมบางคนอย่างเช่นคุณยายทองเนี่ย ก็ก็จะร้อยปีนะเก้าสิบกว่าปีมาแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่ ยังเดินยังเหินได้นะแต่ว่าพวก อินทรีย์มันเริ่ม แก่เริ่มคำคล้าเช่นอาจจะหลงลืมตาก็ยังอาจจะดูดีอยู่หูก็ดูดีอยู่กายภาพทั้งหลายมันดีแต่อาจจะหลงลืมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นความแก่รอบของอินทรีย์อย่างเงี้ย เราจะขอว่าขอเราอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าเป็นอย่างนั้นเลยมันก็เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเราก็แก่ให้เราเห็นตายให้เราเห็นอยู่แล้ว แล้วเราจะพิเศษกับเขาได้ยังไงล่ะ เอาพระพุทธเจ้าเนี่ยมีชาติพันธุ์เป็นระดับกษัตริย์พระราชา ระดับนั้นเขาก็ต้องมีการสวรรคตการนิพพานไปแม้แต่พระเจ้าเองบรรลุเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงแสดงธาตุขันธ์การ ละสังขารการปรินิพพานของพระองค์ไปแบบมนุษย์เลยนี่แหละ พระองค์ก็ทรงมีพระวรกายแก่เหมือนมนุษย์นี่แหละ พระองค์ก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนมนุษย์นี่แหละ แต่ทำให้ถึงที่สุดของความหลุดจากความเป็นมนุษย์และเทวดา หลุดจากภพทั้งหลายนะไปสู่ สัมมตานิยามคือความเห็นที่ถูกต้องนะเป็นการเข้าสู่เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยอำนาจของจิตหลุดพ้นด้วยอำนาจของปัญญา ทุกวันที่เราไม่หลุดพ้นเพราะว่าจิตนี่ก็ยังไปเกาะอยู่ก็ยังไม่หลุดพ้นจิต ปัญญารู้แจ้งอีกก็ยังไปหลุดไม่หลุดพ้นเรื่องการรู้แจ้งอย่างเงี้ยมันก็เลย ไม่เข้าสู่มิติแห่ง แห่งที่ไม่มีโศกไม่มีทุลีหรือที่เรียกว่านิพพานอย่างเงี้ย อันนั้นพระองค์ก็ทรงตรัสไว้แต่ถามว่ามีเยอะไหมมีเยอะอยู่แต่คนทั้งหลายก็ ไม่ค่อยไปศึกษาในเรื่องนี้จะศึกษาแต่เรื่องที่ว่าจะทำยังไงไปเกิดชาตินู้นชาตินี้ชาติหน้าอย่างเงี้ย อันนี้พระองค์ยังทรงตรัสว่ายังศึกษาไม่ดีนะเพราะว่าถ้าศึกษาว่าปัดพฤติปฏิบัติธรรมแล้วอยากจะไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาที่ดีก็ยังศึกษาเรื่องทุกข์มันไม่พ้นทุกข์อย่างเงี้ย เอาถึงนิพพานไปเลยที่ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย ทำไมเป็นนี่เป็นเทวดาแล้วยังมีทุกข์ก็เพราะว่าเป็นเทวดาก็ยังแก่เจ็บตายอย่างเงี้ย เพียงต่างแต่ว่าภพภพหรือมิติมันอาจจะยาวนาน ไปเกิดเป็นเทวดาอาจจะ เป็นหลายแสนล้านหรือเป็นหลายหลายล้านปีอย่างเงี้ย แต่หมดบุญหมดวาสนาแล้วก็ต้องกลับมาเกิด บนโลกมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานหรือเปรตวิสัยเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้หมดเลยอย่างเงี้ย อ่าอย่างเทวดาตกยากก็ยังมีเลยเกิดเป็นเทวดาแล้วหมดบุญหมดวาสนาเทวดาแล้วมาเกิดเป็นสุนัขมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรก็มี มาเกิดเป็นมนุษย์ก็มี อย่างเรื่องเล่าของในธรรมบท ประชาบดีของ ท้าวสักกะนะท้าวสักกะมี พระมเหสีหรือมีบริวารเนี่ยทั้งหมดห้าร้อยคนอย่างเงี้ย ที่ไปเกิดเป็นเทพธิดา อันนี้ ประชาบดีของท้าวสักกะเนี่ยไป เที่ยวชมสวน นะสวนปาริฉัตรนะเขาคงจะมีสวนสวนนันทวันสวนที่สดสวยงดงามนะ ก็ไปเห็นต้นปาริฉัตรนะออกดอกสวย นางเนี่ยไม่พอใจที่จะจะได้แท้ที่จริงเนี่ยดอกไม้อะไรก็เพียงแค่ยื่นมือไปก็งาน ดอกไม้ก็จะโน้มมาหาแต่นางนี่ไม่พอใจปีนขึ้นไปต้นไม้ต้นนี้ แล้วก็ตกลงมา แล้วก็ตายจากเทวดาก็เรียกจุติจุติคือการตายนะ แล้วมาเกิดในท้องมนุษย์นะเป็นลูกเศรษฐีนะ แต่จิตยังนึกถึงประชาบดีคือ นึกถึงสามีของตนเองบนสวรรค์อยู่ ก็อ้าวพอโตมาก็หัดทำบุญ ทำบุญก็ปรารถนาให้ไปเกิดที่เดิมอย่างเงี้ยอยู่ได้อายุเก้าสิบปีนะ มีลูกถึงสองสามสี่คนนะ เสร็จแล้วก็ตายไปก็ไปเกิดที่เก่านะที่ตกลงมาที่กิ่งไม้นะ จนท้าวสักกะถามเอ้าเจ้าหายไปไหนนี่จนบ่ายแล้วนะ ก็บอกโอ้มันฉันไปเกิดเป็นมนุษย์เอ้า ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วเหรอยังไม่หมดวันเลยของเทวดาชั้นดาวดึงส์นี้นะเพียงแค่ถึงบ่ายๆอย่างเงี้ย นั้นลองเล่าให้ฟังที่มนุษย์ก็ทำอะไรนะนางก็บอกมนุษย์ทั้งหลายประมาท มัวอิจฉาริษยาทะเลาะวิวาทกันไม่ขวนขวายในเรื่องทานเรื่องศีลเรื่อง ตั้งความปรารถนาที่จะมาสู่ภพของพระองค์เลยอย่างเงี้ย นะท้าวสักกะก็เลยโอ้น่าสงสารมนุษย์เนาะ อายุแค่วันเดียวของเราแท้ๆนะยัง มัวประมาทอยู่อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราก็ไปโยมไปศึกษาเข้าไปในพระไตรปิฎกอะพิมพ์เข้าไปว่า พูดถึงอายุของเทวดาพูดถึงการมาเกิดเป็นเทวดาเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบอกในพระไตรปิฎก จะมีเรื่องเรื่องนั้นกล่าวไว้ที่เรียกว่าชาดก นะมาจาก สุตะชาดกนะ ซึ่งก็เป็นการฟังแล้วก็มีการเล่าต่อกันมามีเหตุมีผลเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราทั้งหลายญาติโยม ไม่มีใครอยากไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนะคนบางคนก็บอกว่าถ้าไปนิพพานโอ๊ยไปนิพพานไม่มีหมู่ นะมันต้องอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยแหละมีหมู่หรือไปตกนรกจะดีกว่ามนุษย์อีกเพราะนรกคนตกไปเยอะจะได้มีหมู่เยอะเป็นมิจฉาทิฏฐิคิดอย่างนี้อีกก็มีนะ ฉะนั้นเราไปอยู่กับหมู่คณะเนี่ยมันมีแต่ความทุกข์นะ หลายคนบอกว่าอยู่กับหมู่คณะมีความสุขนะเป็นอย่างนี้ เขาเราเห็นไม่ไปเป็นความจริงแต่พระเจ้าทรงตรัสว่า เรานี่แหละมีความสุขเพราะว่าได้อยู่ผู้เดียว ไม่ต้องมาเปิ่นหน้าไม่ต้องมา แต่งกายหรือไม่ต้องมานั่งกระเม็ดกระเมียนนั่งในอิริยาเดิมๆมาอดทนอดกั้น
ทำไมถึงอยู่คนเดียวต้องมีความสุขล่ะ
ไม่ต้องไปกังวลคนอื่นนะ เพราะว่าคนอื่นนั่นแหละเวลาเราทำไม่ถูกใจคนอื่นคนอื่นจะจะว่าเอาอย่างเช่น นั่งก็นั่งแบบสบายจะนั่งแบบไหนก็ได้แต่ว่าถ้าอยู่คนอื่นมันต้องนั่งแบบสำรวมอย่างเงี้ย จะผายลมก็ต้องเบาๆนะถ้าอยู่คนเดียวปล่อยเต็มที่เลย <laughs> อะไรเงี้ย จะกินจะอยู่อะไรอย่างเหมือนกันกินคนเดียวมันสบายใจกว่าถ้าไปอยู่กับหมู่แล้วมันลำบาก ไม่ต้องมากโยมไปนั่งโต๊ะจีน มีจานมีอาหารให้ไอเราจะ เห็นว่าอาหารอร่อยอยากจะทานมากก็ไม่ได้เพราะเกรงใจหมู่เพราะว่าเขาออกแบบอาหารมา ให้คนหนึ่งไม่เกินกี่กรัมกี่กรัมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็อึดอัดไปหมดแหละ แต่คนมองเห็นหรอกแต่คนบางคนมันมองไม่เห็นความอึดอัดของการอยู่กับหมู่ก็เลยคุกคีกับหมู่ชอบหมู่อะไรเงี้ย แต่ของพระเจ้าอะชอบอยู่วิเวกนะเพราะชีวิตเราเกิดมาคนเดียวในสุดต้องตายคนเดียวแก่เจ็บตายคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย <coughs> มาถึงสรุปตนที่ว่าที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายในความหมายนี้ก็คือที่ที่ไม่มีการเกิดนั่นเอง ที่ใดไม่มีเกิดที่นั่นก็ไม่มีแก่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยในปฏิจจสมุปบาทภิกษุทั้งหลาย แก่ตายมาจากอะไร โยมอาจจะไม่คิดหรอกแก่ตายมาจากอะไร ถามมาภิกษุแก่ตายมาจากอะไรอ๋อแก่ตายมาจากการเกิดพระเจ้าค่ะนะเพราะมีการเกิดแก่ตายก็จะมีอย่างเงี้ย เขาก็อธิบายว่าแก่ตายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแก่ตายเฉยๆโยม พอแก่แล้วมันตายตายไปก่อนจะตายเนี่ยมันจะเศร้าโศกเสียใจร่ำไรรำพันทุกข์อกร่ำไห้นะ เต็มไปด้วยความโศกความเศร้าความคิดถึงความหงอยเหงาความห่วงหาอาทรไปหมดเลยเป็นชุดของมันเลย นะนะพระเจ้าว่าเหตุที่มีแก่ตายเพราะมีการเกิด ถ้าจะสาวเหตุของการเกิดเพราะมีภพภพคือที่เกิดภพเป็นเหมือนดินภพเป็นเหมือนผืนนา ภพเป็นกรรมที่กระทำไว้อย่างเงี้ย แล้วภพมาจากอะไรภพมาจากอุปทานคือความยึดถือนั่นเองถ้าใครทำอะไรไม่มีการยึดถือมันก็ไม่ใช่อ่ะ แม้แต่สมาทานศีลปฏิบัติธรรมก็ยังยึดถือเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกอุปทานอย่างเงี้ย ฉะนั้นภพมาจากอุปทานและอุปทานมาจากอะไรมาจากตัณหาคือความอยาก แล้วตัณหามาจากอะไรมาจากเวทนาอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆเวทนามาจากอะไรมาจากผัสสะคือตัวกระทบอย่างเงี้ย ตาหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจ แล้วผัส ผัสสะมาจากอะไรมาจาก เวทนามาจาก ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วตาหูจมูกลิ้นกายใจมาจากอะไรมาจากนามกับรูปมาสร้างกันอย่างเงี้ย แล้วตาหูกับรูปมาจากอะไรมาจากวิญญาณวิญญาณมาจากอะไรมาจากสังขารสังขารมาจากอะไรมาจากอวิชชาคือความไม่รู้เห็นไหม แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามเราดับอวิชชา มันก็เกิดวิชานาติคือความรู้จริงเนี่ย ก็ไม่ปล่อยจิตให้ไปรักไปพอใจไปเพลินในอยากหรือไปอยาก ในภาษาที่มากระทบนั้น เห็นก็เพียงสักว่าเห็นอย่างเงี้ยที่พระองค์ทรงสอนพาหิยะว่าเธอทำได้ไหมล่ะเห็นก็สักว่าเห็นได้ยินก็สักว่าได้ยิน ได้กลิ่นก็สักว่าได้กลิ่นอย่างเงี้ย เธอทำได้อย่างนี้ก็โลกนี้ก็ไม่มีโลกอื่นก็ไม่มีเอเสวันโตทุกขัสสะคือพ้นทุกข์ พ้นโศกพ้นทุลีนะ อันทางนี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่าเป็นทางที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย นั่นก็คือปล่อยวาง ราคะนันทิตัณหานะ เมื่อไม่มีนันทิราคะนันทิตัณหาแล้วที่เกิดใหม่มันก็ไม่มีอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้เรามันมีอ่ะมันมีนันทิราคะนันทิตัณหามันจึงไม่อยากเกิดก็ต้องเกิดนะ ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมาวันนี้มีสิบสองท่านด้วยกัน โยมผ่านก็ขึ้นมาแล้วน่าจะหายปวดหัวแล้วนะ <laughs> มันมีหัวก็เลยปวดหัวนะ นึกถึงธรรมที่พระเจ้ามีสิ่งใดก็ทุกข์กับสิ่งนั้น ถ้ามีตาก็จะทุกข์เพราะตามีหูก็ทุกข์เพราะหูมีจมูกก็ทุกข์เพราะจมูกมีลิ้นก็ทุกข์เพราะลิ้นอย่างเงี้ย มีกายก็ทุกข์เพราะกายมีใจก็ทุกข์เพราะใจที่ไม่มีทุกข์ก็คือไม่มี <laughs> ไม่มีกายไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่ตรงนั้นจะทำยังไงให้ไปถึงก็วางความยึดถือ ว่าเราของเรานั่นแหละนะก็จะถึงที่ไม่มีโศกไม่มีทุลีที่ไม่มีเกิดไม่มีแก่ไม่มีตาย ไม่ได้หมายความว่าเดินทางไปจะไปเจอ แต่ต้องต้องอยู่ที่ไม่คิดหาไม่แสวงหาไม่ยึดถือแล้วอย่างเงี้ย ก็มันแก่แล้วจะทำไงก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปอย่างเงี้ยก็เรียกว่าปล่อยวางนะ ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์ขึ้นมาวันนี้มีทั้งหมด สิบสองท่านด้วยกันนะ ได้ชมอยู่สี่คนนะได้แสดงความคิดเห็นแปดคนได้แชร์ไปให้คนอื่นดูหนึ่งคนนะ เดี๋ยวนี้มันมีแชทบอร์ดขึ้นมาอยู่นะ ก็รู้ว่าใครดูกี่คนฟังกี่คนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งต่อไปให้เพื่อนฟังอะไรเงี้ย ขอโมทนาถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์เอาไป เข้านิพพานมันก็อยู่ตรงที่วางความ ความพอใจนั่นแหละว่าพอใจในอะไรมันก็เป็นตัณหาเป็นอุปทานเป็นความเพลินเป็นความยึดอย่างเงี้ย วางความยึดถือมันก็พ้นทุกข์นะไม่มีโศกไม่มี แก่ไม่มีตายนะ ขออนุโมทนาขอเจริญพร